สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมินเช่นเดิมค่ะ วันนี้มินอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถนะคะที่พร้อมขายให้ลูกค้าได้ดูกันเลยนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถนะคะ ตัว Toyota Yaris Ativ นะคะ สอง รุ่นนะคะ ตัวโฉม All New นะคะ ปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะคะสำหรับด้านซ้ายมือนะคะในหน้าจอนะคะ สีแดงนะคะ ทะเบียน สามห้าสามแปด ตัวนี้เป็น Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว Premium Luxury นะคะ หรือเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย อีกหนึ่งตัวนะคะ สีขาวนะคะ ขวามือนะคะ ที่ลูกค้าที่เห็นอยู่นะคะ ทะเบียน หนึ่งห้าหกเก้า นะคะ คันนี้นะคะ เป็นสีขาว ตัวนี้เป็นตัว Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง ตัว Smart นั่นเองนะคะสำหรับ สอง ตัวนี้นะ เป็น สอง รุ่นที่ค่อนข้างที่จะขายดีนะคะ ที่เพชรยนต์นำเข้ามาขายนะคะ สอง รุ่น สอง แบบ สอง สไตล์นะคะ ให้ลูกค้าได้ดูออปชันกันว่ามีออปชันหรือความแตกต่างกันประมาณไหนนะ และบอกเลยว่า สอง คันนี้นะคะ เป็นรถที่เข้าใหม่ ใหม่น้อยได้รถปีใหม่นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ได้อยู่ในโฉม warranty ศูนย์นะคะ ใครสนใจนะคะ กดติดตามเข้ามานะคะ หรือว่าลูกค้าจะโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก เดี๋ยวพาไปชมนะคะ ระหว่างตัว Smart กับตัว Premium Luxury ว่าความแตกต่างของตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะ แต่ถ้าโฉมด้านหน้าเนี่ยลูกค้าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะคะ แทบจะไม่ต่างกันเลย ตัวนี้เป็นโฉมตัว All New เช่นเดียวกัน มาตัวตัว Smart ก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงนะคะ ขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ออกห้างป้ายแดงนะคะ ลูกค้า แต่ตัวนี้อยู่ใน warranty ศูนย์หายไปจากป้ายแดงแล้วราคาเกือบหายไปเกือบแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ลูกค้าประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นเกือบ สองแสน เลยนะสำหรับคันนี้ แล้วก็ถ้าลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์ได้ด้วย คันนี้นะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้นะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี นะคะ กระจังด้านหน้าสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้สีเดิมแท้โรงงาน รถพร้อมขายเรียบร้อยนะคะ คันนี้เราตรวจสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ลูกค้ายังอยู่ใน warranty ศูนย์นะคะ ครบเลย ล้อแม็กนะคะ ลูกค้าล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ จากโรงงานเช่นเดียวกันที่สำคัญคันนี้นะ เป็นตัวฉลองเฉลิมอ่าหกสิบ ปีของ Toyota นั่นเองนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวรองของตัว Ativ นะคะ ลูกค้า นี่กระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้ทุกตัวทุกรุ่นนะคะของ Ativ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าจะเป็นตัว Smart Entry นะคะ หรือว่าเป็นกุญแจแบบ Keyless ให้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวมาดูภายในบ้างนะสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบ สีดำนะคะ แล้วก็เบาะหนังนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นหนังสีน้ำตาลนะคะ ด้านนี้คอนโซลก็จะได้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่วางแก้วน้ำเนาะภายในนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction หน้าจอกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเซตเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนัง two-tone แบบนี้นะคะกึ่งใยสังเคราะห์นะคะ แล้วก็เบรกจะยังเป็นเบรกมือนะคะ แบบนี้หน้าจอสามารถดูกล้องถอยหลังนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะนี่และที่สำคัญคันนี้นะคะ ติดตั้งกล้องบันทึกหน้ามาให้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะในส่วนของด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังตัวนี้จะยังไม่ได้มีแอร์นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับเจ้าตัวสมาร์ทนะ ยังไม่มีแอร์เข้ามานะคะคันนี้ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ไฟด้านหลังเป็น แอล อี ดี นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี มาให้ครบเซ็ตนะคะ สนใจติดต่อทักแชทได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะทิ้งข้อมูลหรือเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยนะคะ ให้มิน ติดต่อกลับหรือว่า ทัก ไอ ดี มาได้นะคะ ที่บ้านเขียวนะคะ ที่ แอด ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะ อีกหนึ่งคัน อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้สำหรับคันตัว ตัว Luxury นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ จด ยี่สิบสี่ นะคะ เป็นตัว อ่า Premium Luxury นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ประมาณห้า อะไรมาอยู่ประมาณ หกหมื่น โลนะคะ คันนี้ หกหมื่น โลเลยนะ เรามาดูว่าคันนี้ มีอะไรที่ออปชันที่เพิ่มเติมมาให้บ้าง บอกเลยว่าคันนี้ใครที่มีงบเพิ่มมาอีกนิดนึงนะคะ มินแนะนำเป็นตัว Premium Luxury เลยนะคะ คันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะ ไฟด้านหน้า Full แอล อี ดี อ่า ไฟ เลี้ยว Light Guiding มีมาให้นะคะ ลูกค้ากระจังด้านหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบว่าอ่าที่ระบายความร้อนให้นะคะ เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้นะคะ ล้อแม็กขอบ สิบหก แม็กเดิมแท้โรงงานเหมือนกันนะคะ เป็นลายนี้เลย ยางได้เป็นยางปีใหม่เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สังเกตนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าและที่สำคัญที่ตัวกระจกจะเป็นสีดำนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวสมาร์ทหรือว่าตัวอื่นจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนี่นะคะ สิ่งที่แตกต่าง และสิ่งที่แตกต่างอีกทางหนึ่งนะคะ ตัวท็อปสุดมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ผิวกันสาดติดตั้งมาให้ครบเซตเช่นเดียวกัน ตัวนี้นะคะเจ้าของเดิม ติด scuff plate นะคะ เป็น Kevlar มาให้นะคะ กุญแจเป็นแบบ keyless smart entry เช่นเดียวกัน มาดูภายในบ้างนะคะ ภายในหรูหราอลังการมากนะคะสำหรับเจ้าตัว Premium Luxury Luxury สุดๆเลยนะ ภายในแตกต่างตั้งแต่สีเบาะแล้วก็สีของเบาะแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างประตูนะคะ ตรงนี้จะเป็นลายแบบ Kevlar สวยๆ เงาๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างตัวรถสวยงามมาก ภายในมาพร้อมไฟ Ambient Light หกสิบสี่ เฉดสี ภายในคอนโซลเป็นสีแดงนะคะ ภายในตัวนี้จะเป็นสีแดงแทบทั้งสิ้นเลย เบาะหนังสีแดงแบบนี้มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เบรกมือออโต้ auto brake hold มีมาให้ครบเซตนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้เช่นเดียวกัน นี่ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าเปลี่ยนสีเนี่ย กลางคืนสามารถเปลี่ยนได้ หกสิบสี่ เฉดสีนะคะ แล้วก็กล้องนะคะ ตัวนี้จะเป็นกล้องติดตั้งมาจากโรงงาน กล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังมีมาให้ครบเซตเช่นเดียวกัน ตัวนี้พวงมาลัย multifunction ระบบ Cruise Control นะคะ ป้องกันการออกนอกเลนระบบป้องกันการชนครบเลยนะ ที่บอกว่า ถ้าลูกค้ามีงบเพิ่มขึ้น ให้แนะนำเป็นคันนี้เพราะอะไรหนึ่ง รูปลักษณ์ภายนอกและก็ภายในโฉบเฉี่ยวนะคะ ภายในได้เป็นสีแดงนะคะ luxury สุดๆ ออปชั่นตัวนี้จัดมาให้เต็มนะ แต่ว่าอัตราความประหยัดน้ำมันมีเท่ากันนะคะ ประมาณ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรนั่นเองนะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ มีแอร์หลังมาให้นะคะ ตัวนี้มีแอร์หลังมาให้แต่ว่าตัวสมาร์ทเนี่ยไม่มีนะ แต่ตัวนี้มีแอร์มาให้นะคะ ลูกค้านี่เห็นไหมคะ ปี ยี่สิบสาม เลขไมล์หกหมื่นนะคะ ลูกค้ากับราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ ออกห้างป้ายแดง เจ็ดแสน กว่านะ คันนี้นะคะ นี่ ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้นะ กล้องถอยหลังนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ มีมาให้ สี่ จุดสำหรับเจ้าตัวนี้ ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบว่าไฟ อ่า light guiding แบบว่าเป็นวิ่งวิ่งนะคะ มาให้ แล้วก็ไฟท้าย Full แอล อี ดี นี่นะ บอกเลยว่าคันนี้ครบเซ็ตนะคะ ครบเลย ใครสนใจคันไหนอยากได้รุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามา หรือทักเข้ามาได้นะคะ หรืออยากอาสอบถามรุ่นอื่นหรือสีอื่นมีนะคะ ตอนนี้จะบอกเลยว่าตัว Yaris Ativ นะคะ เข้ามาค่อนข้างที่จะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ ลูกค้าดูออปชันภายในนะคะ สวยมากนะ อ่า คันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วน้ำเนาะ ที่วางแก้วน้ำให้นะคะ ระบบป้องกันความปลอดภัย i-stop ป้องกันการชน การลื่นไถล มีมาให้ครบเซตเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้กล้องถอยหลังเซ็นเซอร์มาพร้อมสัญญาณเตือนนะคะ อ่า มีระบบ Cruise Control ด้วยนะ และที่สำคัญตัวนี้นะ เครื่องเสียงนะคะ จะสามารถที่จะปรับเป็นแบบ Pioneer ได้ด้วยนะคะ เป็นตัวเดียวเลยนะคะ ที่สามารถที่จะปรับเครื่องเสียงเป็นแบบระบบ Pioneer นะคะ Pioneer นั่นคือว่าสามารถที่จะ ทำให้เครื่องเสียงนะคะ เพราะขึ้นนะคะ ทุ้มขึ้น หรือว่าลูกค้าสามารถที่จะปรับโหมดให้ดู ฟังเพลงได้ smooth หรือว่าฟังเพลงได้เพราะขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับตัวอื่นของตัว Ativ เนี่ยจะเป็นแบบว่าเครื่องเสียงแบบ เจ บี แอล นั่นเองนะคะ สนใจรุ่นไหนคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูล สายตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ หก เก้า สอง สี่ เก้า หก ได้เลยนะคะ วันนี้มีจอดให้บริการแล้วนะ อยู่ที่เพชรยนต์สนใจตัวสมาร์ทนะคะ ราคาประมาณ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นคันนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ออปชั่น แล้วก็ตัวที่ Luxury ขึ้นขึ้นมานะคะ เป็นตัว Yaris Ativ Premium Luxury เป็นสีแดงคันนี้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้มาอัปเดตรถที่พร้อมขายให้ลูกค้าได้ดูกันในสายของ Eco ค่ะ สายประหยัด สายซิ่ง สายสปอร์ต ให้ลูกค้าได้ดูนะคะ สนใจทักแชทหรือทิ้งข้อความติดต่อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เรามิ้นลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ